วันนี้ก็พามาชมพริกครับ ช่วงนี้ก็เสียงอาจจะเป็น ไข้หวัดครับ วันนี้ก็วันที่ 23 มีนาคมแล้วครับ แดดก็ แรง บรรยากาศ ตอนช่วงสายๆ แดดแรง แต่พริก ที่เราปลูกไว้ก็ได้ ผลผลิตดีครับ เพราะว่าบำรุงด้วยน้ำหมัก ไว้ก่อนหน้า ปรุงดิน ด้วยมูลสัตว์ต่างๆ พริกก็จะ ออกผลผลิตตลอดแม้แต่กะเพรา ก็งามครับเพราะว่า มีกะเพราขึ้นมาเองบ้าง ออกดอก เพราะว่า ได้ปุ๋ยน้ำหมัก เขาก็เลยงาม จะเด็ดออกทิ้งเลยก็ได้ครับ ถ้าแทรกขึ้นมาก็จะทำให้กะเพราเบียดต้นพริก นี่ครับผลผลิต มีให้กินต่อเนื่อง ปลูกไม่กี่ต้นครับ 2-3 ต้นก็พอถ้าจะเอาไว้กินถ้า ทำเพื่อขายก็ ปลูกไว้เยอะๆ นี่ก็จะเป็นพริกยอดสน และมีจินดาพริกจินดาด้วย <coughs> ผลสุกแดง โดยไม่เป็นโรค สังเกตใบจะสวยครับขนาดมีแดดแรงๆแบบนี้ พริกก็ยังสดใสดี ถ้าพริกใบหงิก ก็จะไม่ออกดอกออกผลหรือออกผลแต่เล็ก ผลเล็ก ไม่คุ้มค่าในการขายผลผลิต และจะไม่ดก สังเกตถ้าต้นไหนใบยอดหงิกๆนั่นคือมีแมลง มาก่อกวน ทำให้มีเชื้อราเชื้อโรค แต่ต้นนี้เราฉีด พ่นด้วยน้ำหมักชีวภาพ ไล่แมลงไม่เป็นอันตรายอยู่เรื่อยๆ คือใช้ น้ำหมักจากใบสะเดาบ้างจาก ยาเส้น ที่มีรสเมา มี ความ ฝาด ของใบไม้ แมลงก็จะไม่ชอบมากวนมากินครับ เราก็ผสมเหล้าขาวด้วย แอลกอฮอล์ในเหล้าขาวก็ทำให้ แมลงแสบ แสบร้อนเขาก็ไม่ชอบครับ แต่น้ำหมักชีวภาพ ต้องใช้บ่อยๆทุกๆ2-3วันก็ยิ่งดีครับ ถ้าไม่เช่นนั้น เขาจะ แมลงก็จะมากวนอีก เพราะว่าหมดฤทธิ์ไวไม่เหมือนสารเคมี แต่สารเคมีไม่ควรใช้ เพราะว่าอันตราย ต่อผู้บริโภค แปลงนี้ก็จะไม่ใช้ครับ แต่ถ้าเขาปลูกกันเยอะๆก็อาจจะใช้เพื่อผลผลิต ก็ว่ากันไป แต่นี่เราปลูกด้วยกินด้วย เหลือก็ขาย ขอบคุณสำหรับการติด ก็ฝากไว้ครับ การใช้น้ำหมักไล่แมลงหรือ น้ำหมัก ฮอร์โมนต่างๆเช่นฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมน จากหยวกกล้วยก็ดี หรือเศษผักต่างๆที่เหลือใช้จากครัวเรือนเราก็เอามาราดรดอยู่เรื่อยๆจะทำให้พริก เจริญงอกงาม แตกกิ่งดี และออกดอกออกผลเยอะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ